สวัสดีครับทุกคน ในโลกที่เต็มไปด้วยโซเชียลมีเดียและข้อความสั้นๆ ที่เราพิมพ์หากัน การเขียนดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่อยู่ไกลตัวและตกยุคไปแล้ว แต่ในความเป็นจริงแล้วการเขียนไม่เคยหายไปไหนเลยครับ และมันยังเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังอย่างยิ่งในการเยียวยาจิตใจและทำความเข้าใจตัวเอง วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาทำความรู้จักกับการเขียน Diary หรือการบันทึกความรู้สึกครับ หลายคนอาจจะมองว่าการเขียน Diary เป็นเรื่องของเด็กผู้หญิง หรือเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็น แต่จริง ๆ แล้วมันคือการฝึกฝนอย่างหนึ่งที่ช่วยให้เราได้ปลดปล่อยความคิด ความรู้สึก และอารมณ์ที่อัดอั้นออกมาอย่างปลอดภัย และในวันนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมการเขียน Diary จึงดีต่อใจ และเราจะสามารถเริ่มต้นทำมันได้อย่างไรบ้างครับ หนึ่ง. การเขียนคือการระบายที่ปลอดภัยที่สุด เคยไหมครับที่รู้สึกมีเรื่องอัดอั้นอยู่ในใจมากมาย แต่ไม่รู้จะไปพูดกับใครดี การเขียน Diary ก็เหมือนกับการมีเพื่อนที่ซื่อสัตย์และรับฟังเราอยู่เสมอครับ ไม่ว่าเราจะรู้สึกโกรธ เสียใจ สับสน หรือมีความสุข เราก็สามารถระบายทุกอย่างลงไปในสมุดได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน หรือถูกมองในแง่ลบ การระบายความรู้สึกออกมาเป็นตัวอักษร จะช่วยลดความตึงเครียดในใจของเราได้ครับ เพราะมันเหมือนกับการที่เราได้ปลดปล่อยอารมณ์เหล่านั้นออกมา แทนที่จะเก็บมันไว้ข้างในจนกลายเป็นความเครียดสะสมครับ สอง. การเขียนคือการจัดระเบียบความคิด บางครั้งความคิดของเรามันก็ยุ่งเหยิงและวกวน จนเราไม่รู้ว่าตัวเองกำลังรู้สึกอะไรอยู่กันแน่ การเขียนจะช่วยให้เราได้จัดเรียงความคิดและอารมณ์ที่กระจัดกระจายอยู่ในหัวของเรา ให้เป็นระบบมากขึ้น เมื่อเราได้เขียนมันออกมา เราจะเห็นความคิดและอารมณ์เหล่านั้นอย่างเป็นรูปธรรมบนหน้ากระดาษ ทำให้เราสามารถมองย้อนกลับไปดูได้อย่างชัดเจนว่า อะไรคือสิ่งที่กำลังรบกวนจิตใจเราอยู่ หรืออะไรคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข การได้เห็นตัวเองจากมุมมองที่ สาม จะช่วยให้เราทำความเข้าใจตัวเองได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นครับ สาม. การเขียนคือการทบทวนและเรียนรู้จากตัวเอง เมื่อเราเขียน Diary อย่างสม่ำเสมอ เราจะมีบันทึกเรื่องราวในแต่ละวันของเราครับ ลองนึกภาพดูว่าถ้าเราย้อนกลับไปอ่านบันทึกเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว หรือหนึ่งปีที่แล้ว เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองอย่างชัดเจนครับ เราจะได้เห็นว่าเราเคยผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้าง เราเคยรับมือกับปัญหาเหล่านั้นอย่างไร และเราได้เติบโตขึ้นมามากแค่ไหนครับ การทบทวนบันทึกเหล่านี้จะทำให้เราเห็น pattern ในชีวิตของเราครับ เช่น เราจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข หรืออะไรคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์ ซึ่งความเข้าใจนี้จะช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตในอนาคตได้อย่างมีสติและรอบคอบมากขึ้นครับ สี่. เริ่มต้นเขียน Diary ง่ายๆสำหรับมือใหม่ ถ้าคุณไม่เคยเขียน Diary มาก่อน ลองเริ่มต้นจากเรื่องง่ายๆก่อนก็ได้ครับ เขียนให้สั้นๆ ไม่ต้องเขียนเป็นเรื่องเป็นราวครับ อาจจะแค่ สองถึงสาม ประโยคในแต่ละวันก็พอแล้ว เขียนในเวลาเดิม ลองกำหนดเวลาที่น่านอนในแต่ละวันสำหรับการเขียน อาจจะเป็นก่อนนอนหรือตอนเช้าก็ได้ครับ ไม่ต้องมีสมุดสวยๆ แค่ปากกากับกระดาษเปล่าๆ ก็เพียงพอแล้ว หรือจะใช้แอปพลิเคชันในมือถือก็ได้ครับ เขียนอย่างอิสระ ไม่ต้องกังวลเรื่องไวยากรณ์หรือการสะกดคำครับ เขียนไปตามความรู้สึกของเราได้เลย การเขียน Diary ไม่ใช่เรื่องของการเขียนให้ดี แต่เป็นการเขียนเพื่อทำความเข้าใจตัวเอง และปลดปล่อยความรู้สึก การเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในทันที แต่เมื่อคุณทำมันอย่างสม่ำเสมอ ผมเชื่อว่าคุณจะรู้สึกถึงความสุขที่เกิดจากการได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง และได้สัมผัสกับอิสรภาพที่เกิดจากการได้ระบายความรู้สึกออกมาครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคน ได้ลองหยิบปากกาขึ้นมา แล้วเริ่มต้นเขียนบันทึกความรู้สึกในแบบของตัวเองนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ